มีใครเคยกินปลาทูทอดน้ำปลาแล้วแบบกินได้ทั้งก้างกินได้ทั้งหัวไหมตอนเหมยเปิดร้านแรกๆอ่ะเชฟเก่าเหมยเคยขายเมนูนี้ให้เหมยค่ะแต่ตอนนี้เหมยไม่ได้ขายแล้วนะเมนูเนี้ยเพราะว่าเหมยว่ามันได้กำไรน้อยแล้วก็ทำยากด้วยค่ะเหมยก็ได้ปลาทูมาจากท่าเรือค่ะเหมยเห็นมันตัวเล็กก็ไซส์น่าจะประมาณ13ตัวโลประมาณนี้ค่ะเขาขายกันอยู่ที่โลละ120นั่นแหละถ้าเหมยจำไม่ผิดเหมยก็เลยซื้อมา2โลค่ะไปกินที่ไหนก็ไม่ถูกใจเพราะส่วนมากบางที่เขาจะบั้งๆแล้วเขาก็ทอดเลยอ่ะเหมยแบบอยากกินแบบกรอบๆอ่ะนึกถึงตอนที่เชฟทำให้กินอ่ะจะกินได้ทั้งหัวทั้งก้างทั้งหางกินได้หมดเลยค่ะทอดแบบกรอบๆโดยที่ไม่ต้องไปตากแดดเลยเหมยก็ได้ครูพักลับจำมาค่ะอยากกินมากก็ลองทำดูค่ะก่อนอื่นก็ได้ปลาทูมาก็จะควักเหงือกควักไส้มันออกค่ะไม่เคยทำค่ะควักท้องแตกไปหลายตัวแล้วและแล่ปลาก็เละสุดๆค่ะตอนแรกใช้มีดเล่มหนาไปหน่อยค่ะเพราะเนื้อปลาทูสดอ่ะทุกคนมันเละง่ายมากๆเลยนะเลยเปลี่ยนมีดค่ะไปใช้มีดบางๆแล่ให้เป็นแบบนี้เลยนะลงมีดเบาๆค่ะอย่ากดตัวปลาแรงไม่งั้นปลาเละเลยค่ะตอนแรกเหมยทอดยังไงรู้ไหมจับโยนปลาจับโยนหมดเลยค่ะเหมยก็งงทำไมปลามันไม่กางทีนี้เหมยก็เลยนึกได้ค่ะว่าเชฟเขาทำแบบนี้จุ่มหัวปลาลงไปก่อนแล้วก็ส่ายให้ปลามันบานๆออกค่ะบานเหมือนนกเลยนะแล้วก็ค่อยทิ้งตัวปลาลงไปค่ะคว่ำเอาทางท้องปลาลงนะถ้าเกิดหงายขึ้นมันจะบานไม่สวยค่ะตอนนั้นน่ะที่เหมยขายเมนูเนี้ยเชฟบอกให้ขายจานละ200เหมยเถียงค่ะเหมยอยากขายจานละ150แล้วให้ครึ่งเชฟบอกว่ามันทำยากค่ายาก็แพงก็เข้าใจวันนี้เนี่ยแหละทุกคนต้องกางปลาออกต้องแบะหัวปลาแล้วก็ต้องจุ่มแบบเนี้ยน้ำมันกระเด็นเด้อจุ่มหัวก่อนแล้วก็แขว่งแขว่งอย่างเงี้ยแล้วค่อยทิ้งปลาลงไปค่ะต้องทอดจนกรอบเลยจนกว่ามันจะเลิกกระเด็นค่ะจนกว่าจะเลิกเปาะแปะเปาะแปะก็ตักขึ้นได้เลยที่มันกระเด็นมันกระเด็นตรงตาปลานั่นแหละเพราะด้วยความที่ปลาแบบนี้มันเป็นปลาสดไม่ใช่ปลาทูนึ่งนะบางร้านเหมือนเห็นเขาบางที่อ่ะเขาจะแผ่ตัวปลาออกเป็นเหมือนปลากระพงอ่ะแล้วเอามาทอดเหมยลองทำแล้วมันไม่กรอบค่ะเพราะว่าเขาเอาไปตากแดดก่อนให้เนื้อปลามีความแห้งหน่อยเขาถึงเอามาทอดค่ะเนี่ยทุกคนดูมันยากเนาะกว่าจะได้แต่ละตัวแต่ละจานนะแต่ก่อนเหมยขายไปได้ยังไงกำไรหลักสิบอะทุกคนเอ้ยเชฟคนเก่าเหมยจะเปิดเป็นเมนูปลาทูโบราณด้วยนะเขาจะมีน้ำซอสเฉพาะของเขาค่ะแล้วก็ทอดใบโหระพาลงไปแล้วก็เสิร์ฟได้เลยขายจานละ150เหมยงงตัวเองขายอะไรก็ไม่รู้ก็ว่าทำไมไม่ค่อยมีกำไรแต่ก่อนตอนทำปลาว่ายากแล้วเพราะว่าปลามันนิ่มมันเละง่าย ตอนทอดยากกว่าค่ะ น้ำมันกระเด็น คลิปนี้ก็จะส่ายไปส่ายมาหน่อยค่ะ เพราะไอ้ลูกชายเหมยมันเป็นคนถ่ายให้ แล้วมันกลัวน้ำมัน เหมยอุตส่าห์ว่าถ้าเกิดมันเรียนจบ ม.6 นะ เหมยจะส่งมันเรียนต่อเชฟ ดูท่าทางทางกลัวน้ำมันของมันนี่ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ กระโดดแล้วกระโดดอีก คลิปที่ได้ก็จะส่ายไปส่ายมา คนดูก็จะเวียนหัวหน่อยๆนะ เสียงก็ต้องปิดไปค่ะ เพราะว่ามันร้องวีดวาดของมันอยู่นั่นน่ะ ปลาทูที่ได้มามีไข่เกือบทุกตัวเลยค่ะ ก่อนที่เหมยจะเอามาทอดอ่ะ เหมยก็ล้างอีกรอบนึงนะ เหมือนเหมยควักไส้ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ค่ะ พอทอดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ของปลาทูที่ทอดแบบเนี้ยมันก็จะกางๆออกแบบนี้ มันไม่ได้กางเองนะ เราต้องแบะมันด้วยนะ เอานิ้วแหวกเอาค่ะ หักได้หักค่ะ หัวมันจะได้กรอบๆ ปลาที่ได้มันก็จะกางออกเหมือนนกแบบนี้เลยค่ะ อีลูกชายเหมยบอกว่ามันเหมือนปลาตีนเลยแม่ เหมยก็เลยบอกลูกก็ระวังโดนตีนแม่ละกัน ทอดจริงๆอ่ะ เหมยทอดสวยไม่กี่ตัวเองนะ นอกนั้นทอดแบบไม่สวยเลยอ่ะ ไม่กางออกไม่อะไรเลยอ่ะ ก็จัดจานประมาณนี้ก็พอค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำปลาแบบนี้เลยค่ะ เหมยขอย้ำนะ เมนูนี้เหมยไม่ได้ทำขายนะ ไม่ต้องมาสั่งกันเด้อ ทำให้ดู แต่ถ้าเกิดใครอยากกินก็ต้องไปทำกินเองแล้วแหละ เพราะว่ามันทำยากเหลือเกิน
หัวก็กินได้ กรอบนานไหมแบบเนี้ยพี่แอ๋ว
นาน
มีขายแล้ว
ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ไม่เหี่ยว ยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งกรอบ
ปลาทูอะไรกินได้ทั้งก้าง ถามว่ามีขายไหม ไม่มีนะ ไม่มีคนทำให้กินนะแบบเนี้ย อร่อย โอเค